สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ อันที่เห็นเป็นดวงนี่เป็นขะแนงหน่อไม้ครับนี่แซ่บๆแกงใส่ผักขะแยงแหน่แล้วก็มักอื้อนำครับมื้อนี้บ่มีเห็ด
โอ้บักบวบนำพี่น้อง
แม่นมักอื้อกับมักบวบนี่ก็พอแห้งแล้ว
แค่ในหน่อไม้ของทางเพจเฮาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นพี่น้องท่านใดสนใจครับอ่อนๆแบบนี้เลยเบิ่ง
ตอนนี้ก็ยังจัดโปรอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ย3แพ็คส่งฟรี
แพ็คละ 80 บาท3แพ็ค240 บาทส่งฟรีค่ะพี่น้อง
สุดคุ้มพี่น้องเลยเอาถ้าใดสนใจครับทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามามาบ่ลายแย่ห้างครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานั่นนี่แกงหน่อไม้น้ำลายไหล
แซ่บบ่พ่อดำ
หน่อไม้แบบอ่อนเลย
แบบแซ่บ
บรรยากาศก็ให้ กับข้าวมีตับมะฮุงแม่เนาะยามไร่ยามนานี่ครับ
อยากลอง
ลืมเป่า
อยากลองพ่อดำอ่อนๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง
เห็นดวงใหญ่ๆนั่นนี่ เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง แต่ว่าขาดแบบอ่อนๆครับนี่ ดวงใหญ่ๆอ้ว
ขนาดกัดฟันแบบ หัวปวดฟันยังกินได้เลย
แซ่บๆบานๆเฮาครับมื้อนี้
แซ่บแห้งว่ะ พ่อดำได้วิตามินโรงพยาบาลถึงข้าวแซ่บ
แม่นขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่คอยห่วงใยครับ มากลับมาแซ่บๆคือเก่าครับ
พี่น้องบอกว่าเลยนะ สาวกลับเมื่อกินแกงหน่อยให้เบิ่งแหน่
จัดให้ตามคำเรียกร้องครับ แนวของหมักเนาะเบิ่ง ขะแนงอ้วนๆครับ บ่แม่นนอนะ เดี๋ยวก็สิมีอีกแบบนึงครับเดี๋ยวจัดมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
อยากลองพ่อดำ นี่ใหญ่ๆเลย
สุขใดเล่าจะเทียบเท่าแกงหน่อไม้เรานะ นำกระเบือเอาตัวเลย
คุณนะ
แกงบ้านๆครับแกงใส่มะอื้อบักบวบ
พ่อดำสุดคำใหญ่เลย
คำนี้ก็พี่ลึกแล้ว
กินข้าวอยู่ทุ่งนา
ผักขะแยงอ่อนๆ หอมๆ ครับ หอมคับท่งเลยมื้อนี้
พี่น้องดำนาพุ่น
เต็ม ยอมรับว่าอ่อนแฮงครับ
แบบแซ่บ
หรือว่าทางเห็ดละโงกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดสนใจครับ
มื้อหน้าเฮาต้มอึ่งไข่มากินบ่ อึ่งไข่ล้วน
ว่าบ่ได้กินแต่เหิง ต้มซั่วผักแพวนะครับ อึ่งไข่ มีคือกันครับ ฟรีซไว้เพื่อพี่น้องไว้เต็มที่เลย บ่ว่าสิเป็นน้องงัวน้องควาย แบบพี่น้องก็ให้ความสนใจหลายครับ เพราะว่าทางเพจเฮากับเพจจริงก็บ่มีการตั๋วเนาะแม่นกเนาะ ครับ
ส่งจริงค่ะพี่น้อง มื้อหน้าตำบักหุ่ง มีแต่แนวอยากพี่น้อง
<laughs> คือจะหยังกะแซ่บมันนั่นครับ จำเอาเลย
เพื่อพี่เพื่อน้องไปเลยพ่อดำ
หมากอึ หมากอึหรือว่าหมากฟักทองนะพี่น้อง
แบบมันๆ หวานๆ เลยเนาะ
กลมกลืนใส่กับผักขะแยงอ่อนๆ บาดนี้ หอมลืมโลกเลยครับ มีบองมันพร้อมครับ
ไม่หอมผักขะแยงนำเลยพ่อดำ
ผักขะแยงทุ่งนา พอได้ย่างผ่านี่หอมคือแกงหน่อไม้เลยแม่นกเอ้ย
เพิ่นนะ ย่างผ่าซื่อก็แซ่บเพิ่นว่า
พี่น้องเข้าใจบ่ครับ หอมผักขะแยงมันหอมมันอ่อนนะพี่น้อง ข้าวใส่ผักขาก็อีกแบบหนึ่ง โอ้ สวยคำใหญ่ๆ ครับ
แซ่บบ่
วิตามินเพิ่นดีคัก <laughs> ตอนนี้คือกินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาพี่น้อง บ่ดำกินข้าวบ่หยุดเลย
ขนมปังกะเบิดสองห่อแล้วมื้อนี้
แม่นดิ
นมอีกกล่องหนึ่งแล้ว แต่เช้ามานี่
โหดน่ะ
แบบว่าท้องว่างบ่ได้พี่น้อง มันรู้สึกหิว
ตอนหนึ่งเขาเจ้าว่าบ่าวดำลดหุ่นเนาะ
แท้จริงก็ลดอีหลีนะ
เพิ่นย้านเพิ่นอ้วน ย้านเพิ่นบ่หล่อ
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำข้นๆ ข้นคือหยัง ข้นคือข้าวเบือครับ บางหม่องบางบ่อนแกงบ่คือกัน อันนี้คือแกงอีสานบ้านๆ เนาะครับ แกงใส่ผักขะแยง แกงใส่ผักหลายๆ อย่างหลายๆ แนว ที่คิดว่าเจ้าของอยากเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อน หน่อไม้สองถุงครับ
ได้แบบหลายพี่น้อง
งานอีกถุงหนึ่งพี่น้องเอาไปกินกับป่น
พี่น้อง
เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
พี่น้องนี่ป่นกบหน่อยนะพ่อดำ
แม่น คือใส่เลยได้แม่นเอาเลย ต้มกบใส่ผักขะแยงป่นครับบัดนี้ กินกับต้มหน่อไม้ นี่แหละครับ บ้านเฮา หาแนวแซ่บๆ บ้านๆ มากิน
พ่อดำนะเฮ็ดเหี่ยใส่ส่ง
มันเดียวส้นกันนะ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็ต้มจัก 10 นาทีนะครับเด้อ ซื้อไปแล้ว ข้าวเหนียวจ้ำ
บักบวบก็หวานๆ บักอื้อก็หวาน
ๆ มันนะบักอื้อพอดำว่า
พ่อดำแกงใหม่เบิดทานยังเลย
แนวมักครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลได้กินแต่ต้มไข่กับหยัง
ข้าวต้ม โอ้ อาหารเพิ่นก็ดีอยู่เลย
เนาะ
ผลหมากรากไม้มีครบครับ หมูส่วนมากก็สิเป็นเนื้อสัน สิบ่ค่อยติดมัน แต่ว่าพ่อดำมันมักติดมัน
แบบแซ่บ หน่อไม้ก็อ่อนๆ เลย
แม่น ท่านใดซื้อไปแล้วบ่ผิดหวังครับ เบิ่ง บ้องใหญ่ มันสินัวบ่ครับ
นัวบ่ เอาข้าวอีกบ่ ปลาดำนะ
เข้ากันแฮง
ข้าว
พอแล้วแม่นกเอ้ย มื้อแลงยังสิกินอีกครับนี่ แซ่บๆ โอ้ย เบิ่งน้ำข้าวเบือข้นๆ ครับ ซดน้ำนี่ก็ซ้ำอิ่มข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้นแฮง
แซ่บบ่
แดดส่องพอดีแม่นก
พ่อดำพานั่งมองแดด
มันแบบว่า ยามนี้พี่น้อง แดดก็อยากส่องครับ ฮ่มก็บ่ค่อยมี เพราะว่าท่งไฮ่ท่งนานี่ครับ เพิ่นดำนาเบิดแล้วพี่น้อง เกี่ยวแล้ว กินปุ๋ยแล้วครับนี่ จักหน่อยนี่ก็เริ่มใส่เบ็ดกบได้แล้วนี่ บรรยากาศบ้านไฮ่บ้านนาเฮาครับ เอา มื้อนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องเฮาเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เป็นกำลังแรงอกแรงใจ สำหรับอันพี่น้องผู้ที่ถามมาหลายคู่หลายคนครับ สบายดีบ่ว่าซั่น สบายดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณครับ ทุกการห่วงใยเนาะ แม่นกขอบบุญขอบคุณทุกการสนับสนุน บ่ว่าสิเข้ามาเบิ่งคลิป บ่ว่าสิเข้ามากดไลค์ บ่ว่าสิเข้ามาสั่งซื้อเป็นสินค้าตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็จะมีอึ่งแม่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง ก็ยังมีค่ะ อึ่งไข่ล้วนของฝนแรกเด้อค่ะ ทางเฮาได้ฟรีซไว้นะคะ
แม่น
แล้วก็จะมีเห็ดละโงก เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดปวก
แล้วก็แมงมะลี
แมงมะลีก็ยังมีเด้อค่ะพี่น้อง
เอา ท่านใดสนใจครับ ตอนนี้ก็คือขนส่งเฮาก็เริ่มเร็วแล้ว
ขะแหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง
ขะแหนงหน่อไม้
แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายที่สำหรับเป็นอาหารตามฤดูกาล ถ้าพี่น้องอยากได้หยังก็สามารถทักเข้ามาถามเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง
บางอย่างนี่ช้าฮอดแอดมิน <laughs> ต้องขอโทษขออภัยครับ ป่านนี้ก็คือเริ่มเร็วกันทุกอย่างแล้วครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ